เดี๋ยวคุณกนกกับคุณบรรจงก็จะคงรายงานสถานที่แต่ละที่
ครับ
ว่าเขามีจัดงานอะไรบ้างแต่ผมขอขั้นนิดเดียว
ครับ ทำไมฮะ
เพราะเข้าใจว่าตอนนี้หลายคนคงเล่นสงกรานต์อยู่
อืม
แล้วบางคนจะเล่นดินสอพองด้วย
อ่า
คือวันนี้มันมีข่าวว่ามันมีพวกพ่อค้าที่ไม่ค่อยดีอ่ะเขาเอาผงยิบซ้ำ
อ่า อืม
ผงยิบซ้ำที่เราทำฝ้าทำเพดานเนี่ยมาบดเป็นผง แล้วก็ใส่สีนิดนึงให้มันคล้ายดินสอพองแล้วก็มาปั้นเป็นลูกๆแล้วมาขาย
แล้วมาขาย
อืม
โอ้โหนี่ไม่ได้เลยนะแต่นี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นดินสอพองอันไหนเป็นผงยิบซ้ำ
ครับ
อืม
ดินสอพองก็คือว่าถ้าเราเอามาบดบดละเอียดแล้วก็หยดมะนาวลงไปเนี่ย แป้งดินสอพองมันจะฟูขึ้นมาเลย อันนั้นน่ะคือดินสอพอง
อืม อันนั้นคือของจริงของแท้
ของจริง อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูเดี๋ยวลองให้ดูนี่
อ๋อนี่โอ้
โอ้นี่เตรียมพร้อมเลยนี่ผม
อันนี้ดินสอพองไม่รู้ว่าจริงหรือจริงหรือปลอม
ไม่รู้จริงหรือปลอมผมบดมาเรียบร้อยแล้วดูนะฮะ
ใช้ผงใช้ผงยิบซ้ำหรือเปล่า
นี่
อ่าแล้วมีน้ำมะนาวไหม
อ่ะชัดไหมชัดไหมอ่า
ผมถือให้ไหมไหวไหม
ไหวไหวไหว
เอาน้ำมะนาวมา
นี่นะ เอาน้ำมะนาวมาเดี๋ยวดูจับไปที่แป้งนี่นะอ่าเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ
อ๋อฟูไหมอ๋อ
เห็นยังเห็นยัง มันฟูขึ้นมาแล้วเห็นยังเห็นยังฟูขึ้นมาเห็นยัง
เออ
นี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวใส่อีกใส่อีก
อ๋อ
ดูนะฮะ
อ๋อ
เอ อเห็นยัง
ก็คือของจริง
นี่คือของจริง
อ๋อ
เห็นไหมฮะ
อืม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 
ถ้าไม่ฟูนี่แสดงว่าปลอม
ถ้าเป็นฟูแสดงว่าปลอม
อ๋อ
ก็เออ
นี่หยดน้ำมะนาวไป แป้งดินสอพองจะฟูเลย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยคุณธีระเขาเล่นสงกรานต์เขาจะพกมะนาวไว้
เออ
ผงมะนาวไป
ใส่กางเกงไว้เลยพกมะนาวไว้สองลูก
เอาไปหยด
โอ้โห
พกไว้เลยแล้วใครจะเอาดินสอพองมาแปะหน้าเขาเนี่ยเขาต้องขอเอา
เออ
ขอหยดก่อน
มะนาวบีบ
ลำบากไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกมันต้องเราต้องให้ใช่ไหม
ครับ
บางทีคนที่มาเล่นเล่นแป้งเนี่ยไม่รู้ด้วยว่าเอาตัวเอาแป้งมาเนี่ยมันของปลอม
อืมอืม
อืม
ดีฮะเอออ่ะ
ใช่
ก็เล่นเล่นแบบนี้ดีแล้วเอาดินสอพองเนี่ยบางคนไปใส่สีไง
โอ
ใส่แบบพวกสีถ้าสีผสมอาหารไม่เท่าไหร่นะไปใส่สีย้อมผ้า
้